โอเคขอไปเรื่องต่อไปแบบเร็วๆนะเรื่องต่อไปคือ สลัด น้ององค์หญิงนะองค์หญิงโลลิอายุเท่าไหร่นะ อายุเท่าไหร่นะ9เท่าไหร่นะ11ไม่รู้จำไม่ได้ เรื่องสลัดรวมมิตรคนเพี้ยนหลุดโลก ความเดิมนั้นแล้วคือมัน องค์หญิงกับ อัศวิน องครักษ์ ได้เข้าประตูมิติมาหลุดโลกเข้ามาในโลกของเรา ประมาณนั้นเจอแล้วก็องค์หญิงก็เจอกับ พระเอกเราที่เป็นนักสืบนะประมาณนั้น ดูเลย นี่คืออัศวิน ลิเวีย คุณมีความสวรรค์ในการเป็นโฮมเลส กินบะหมี่จากหม้ออย่างนี้เลย <laughs> โอ้โหไม่รู้เลย เดี๋ยวมันต้องแรนดอมเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วล่ะ เอ้าจ้างนักสืบอย่าบอกนะว่ามึงจะไปจ้างไอ้นั่นอ่ะ ตัวละครเยอะไว้เรื่องนี้ ข้ามมิติอัศวินหญิงเล่ร่อน ตอนนี้เป็นตอนชูโรงของอัศวินนะ โอ้โหมึงว่าเหี้ยมาก ใครวะ โอ้โหแล้วเก็บขยะมาเต็มหลัง คนก็เบลอดิ เท่าไหร่ เท่าไหร่เมื่อกี้โอ้โหเหี้ย หน่วยสิ ขายปลาปะ เออ โอ้ ทาเคโอ เย้ แม่งแย่แน่ๆแม่งแย่แน่ๆงานที่มึงจะให้เขาทำ No way เด็กเอ็น ตัวก็มาจริงๆอะเนี่ย ดูกระตือรือร้นนะ จากเล่ร่อนกลายเป็นเด็กเอ็น ก้นเด้งจัง what the fuck อีก้นเด้งจ้าอะไรวะเนี่ย what ชื่ออะไรของมึงเนี่ย เอิ่ม อายุ20เป็นเด็กเอ็นชื่อก้นเด้ง what the fuck ก้นเด้งเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ก้นเด้ง กูหาชิบหายเลยวะอะไรเงี้ย โอ้ กลิ่นหอมสดชื่นเลยอะ เวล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 เนี่ยเวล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  แค่สองตอนก็มี service ทั้งสองรอบเลยนะสุดยอดเลย เดี๋ยว มันแนวไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ก้นเด้งชื่อเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย <laughs> มันแต่งชุดโคตรแฟนตาซีโอ้โหแม่งโอ้โหโอเค มันก็ใช่ไง แล้วมันก้นเด้งจริงไหมเนี่ย ก็ดูอะไรอยู่เนี่ย Wow what the fuck bro <laughs> อันนี้ปกติปะเนี่ย ไม่น่ามีอะไรปกติที่นี่อะว่า เอ้ยเงิน แต่เงินมันหอมมันเงินมันหวานนี่หว่า Yo what the fuck bro ก้นเด้งต้องจับก้นดิว่ามึงไปจับนมอะไรเนี่ย แต่ว่ามันอย่างนี้ไงดิ เอาว่า what the fuck เอาเรียบร้อย เอามาทำงานมาเดียวเรียบร้อยเลย มัน service เกินไปอะ เอาไก่ปู ท่านกลเด้ง ไหวชิว ไหวชิวจัด โอ้เชี่ยแม่งเกินไปละ อ้าวกลับมาหาพี่คนเดิม ซูซูกิ เออ ไอ้นี่มันคนดีเกินไปแล้ววะชอบวะ อย่าให้มันเป็นพระเอกเลยวะพระเอกแบบเป็นคนเล่ร่อนนะโคตรเท่เลยมั้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า มึงจะเปิดมาเจออย่างนี้เลยเหรอมึงคือมึงเจออย่างนี้แบบ คือไม่ใช่แค่เจอไอ้เชี่ยพระเอกก่อนด้วยนะเจออันนี้เป๊ะแบบปุ๊บปั๊บตุบปั๊มเจอแม่งเลยเฮียนะ อ๋อ เจ้าหญิงแบบอ้าวลิเวีย <laughs> มึงไม่คือมึงพัดพรากจากกันมาขนาดนี้จะแบบว่าไปมา เจอลิเวีย อ้าวลิเวีย เอ้ยสวัสดีแกเออเหมือนไม่ได้เจอกันนานเลย อย่างนี้เหรอไอ้เชี่ยไม่ใช่หรอมั้ง มึงจะ perfect random มาเจออะไรกันขนาดนั้นวะ Homeless จริงเลย ใครก็ว่าตาย แล้วใครจ่ายค่าบ้าน ใครจ่ายค่าอาหาร เป็นอะไรอย่างอื่นได้ละ โอ้ ทำทำไปเถอะ เล่ร่อนเป็นผู้ช่วยนักสืบแล้วล่ะอ้าว ลาก่อนซูซูกิซูซูกิ อืม อ้าวมึงเชื่อนะ มึงเชื่อว่ามันผู้หญิงจากต่างโลกเนี่ย คือมึงไม่ใช่ homeless แล้วมึงเป็นนักเขียนนวนิยายละ ตอนแรกมันเป็นนักเขียนนวนิยายแต่เหมือนแบบว่ามันเป็นมาเป็นคนเร่ร่อนมั้งประมาณนั้น กลับไปเป็นนักเขียนนวนิยาย อ้าว แซบเกิน ให้นอนอยู่บ้านไป เออช่วยหางานไป เอางานดีๆด้วยนะงานที่มันดีๆ อ้าวไปแล้วเหรอ ไม่น่าไหวนะ จะไปสมัครงานยังไงเนี่ย เล่ร่อนดิ <laughs> มึงเปลี่ยนอาชีพบ่อยจริงๆวันเดียวมึงเปลี่ยนอาชีพประมาณ5 รอบแล้ว ทา ทาเทยามะใครไม่รู้ เด็ก เด็ก เด็กเอว เด็กเอว อย่าบอกนะว่ามึง ใครเนี่ย What the What <laughs> กูว่าแล้ว ไอซากิเบรนดาอายุ34เดียบอยเหี้ย ป้าโลลี่อีกแล้วเหี้ย <laughs> นักตบมุกอะ ชอบจังเลย เห็นด้วยด้วย อ๋อว่าไง อ๋อเป็นนักเรียนนะเป็นนักเรียนได้ละ เรียนภาษาญี่ปุ่นจากมังงะและอนิเมะ ไม่น่ามี เอ็ม คาสึยะ อ้าว กูหาไม่หยุดเลย ไม่ใช่เพราะมันง่วงนะ ไม่เพราะมันง่วงนี่แหละ แต่ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องมันน่าเบื่อนะ แม่งตีหนึ่งสองตีสองแล้วเนี่ย อ้าว อุ้ย make sense เฉยเลยว่ะ เชี่ยอยู่ดีเรื่องมัน make sense <laughs> กูนึกว่ามันจะไม่ make sense แบบว่าไอ้เชี่ยล่องหนไปเออมึงล่องหนไปงั้นนะแต่แบบ มันก็ตาก็มองเห็นอยู่ดีอะเพราะมัน อืม เพราะอะไรไม่รู้อะแต่แบบเรื่องนี้มัน make sense เพราะว่า ถ้าเกิดเราในความเป็นจริงถ้าเกิดเราล่องหนใช่ไหม เราก็จะตาเราก็จะไม่มีอะไรมา แสงมันก็ไม่กระตกตกกระทบกับตาเราเราก็มองไม่เห็นเหมือนกันใช่ไหมเออ เออดีว่ะเรื่องเนี้ย ไอสัตว์แม่ง ไอตอนแม่งเหลือแต่หัวแม่งเหมือนใช้ Photoshop อะตัดแค่แบบตัวไปแล้วแบบว่า โคตรโง่เลย เอามาแล้วเว้ยเป็นไง วาโลอี วาโลอี เป็นเด็กที่น่ารักดี แล้วมึงจะแปลซับว่าหาวทำไมวะ หลับชั่วโมงหนึ่งเอง ไอสัตว์เดี๋ยวนะ กูเห็นอะไรอะ กูเห็นอะไรแปลกๆป่ะเมื่อกี้ ล้อ เดี๋ยวนะ ทำไมล้อรถมันแบบมันเกยออกมาจากพื้นอย่างนั้นไม่ช่างมันเถอะ มันก็ แปลกดีแต่ก็โอเคอยู่ เอาลอยเลย โอ้ อุ้ยอุ้ยจะเดี๋ยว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  What the fuck is going on with this? คนตกแต่งสวนกำลังโจมตีคุณภรรยาสาวจากด้านหลัง ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ โอเค เรื่องนี้มันใช้ได้เว้ย นี่มันยังโหด โดนนะโดน ใช่โดน ถูกต้องเพื่อน คบหา อ้าว อะไรอะ โอ้ มันเขียงอยู่ภายในหรือเปล่า มีหน้าฮาๆอย่างนี้ด้วย โอ้โห ชอบอ่ะ โอ้ จบแล้ว ไม่ดู โอเค ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็ถือว่า ดูจบไวอีกแล้วเนี่ยนะฮะ สนุกอยู่นะ มันดูเป็นภาพเป็นเรื่องแนวที่แบบภาพกากๆแบบ โง่ๆแอนิเมชันง่อยๆนะ แต่แบบ มันสนุกอ่ะ มันดูแบบ เพลินๆสนุกๆแบบน่ารักชิวๆ ดูไม่มีอะไรเครียดๆเท่าไหร่เลย quest ประจำวันก็จบแบบภายในตอน ดู เป็นเรื่องแบบจบภายในตอนน่ะ ตอนนี้มันก็เกี่ยวกับ อัศวิน ชีวิตของอัศวินเป็นหลักเลย ไอ้อัศวินหัวขาวเนี่ย ก็มันก็ไป หางานนะ พยายามหางาน ดีมีคนมาชวนให้ไปแบบเป็นเด็กเอ็นใช่ไหม แบบโอ้แย่เลย <laughs> อันนี้อย่างแย่เลยแต่ได้เงินดี นะ แม่งมีลุงยัดเงินมาให้เป็นซอกตรงซอกนมไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย แต่เงินกลับดีไง เงินดี แต่แบบไม่เอาละไม่เอา <laughs> งานไม่ค่อยสุจริตเท่าไหร่ ตำรวจแม่งบุกเข้ามาเลยไอ้เหี้ย ก็เลยต่อไปก็ กลับมาเป็นคนเร่ร่อน พอเป็นคนเร่ร่อนปุ๊บก็ ไอ้มันก็พยายาม ไปหา องค์หญิงใช่ไหม ก็เลยไปหานักสืบ แม่งดันไปได้นักสืบไอ้เชี่ยพระเอกพอดีเป๊ะอย่างที่กูว่าไว้เลย แต่ที่กูไม่คาดคิดเลยคือมึงจะแม่งกลายเป็นแบบว่า องค์หญิงแม่งมาเปิดประตูให้เอง เจอกันแบบเป๊ะๆแบบ บุ้งเจอแบบง่ายชิบหายเลย ต่อมา ก็เลยแบบอัศวินก็เลยกลายเป็นแบบว่า กลายเป็นผู้ช่วยนักสืบขึ้นมาเฉยเลย เปลี่ยนแบบเร่ร่อนเป็นเด็กเอ็น เด็กเอ็นกลายเป็น เร่ร่อน เร่ร่อนกลายเป็นผู้ช่วยนักสืบ แต่แบบว่าเหมือนพระเอกจะแบบ ไม่ค่อยอยากจ้างอัศวินเท่าไหร่มันแบบทำงานไม่ค่อยดีอ่ะ ก็เลย อัศวินไอ้อัศวินนี่ก็กลายเป็น เร่ร่อน ก <laughs> ลายเป็นเร่ร่อนกลายเป็นเร่ร่อนอีกทีหนึ่ง ต่อมาก็เป็นเรื่องของพระเอกกับน้อง นะ พระเอกกับน้องก็น้ององค์หญิง ก็มีงานจากคนจ้างวานที่เป็น ป้าโลลิหัวแดง <laughs> อายุ30กว่าแหละ ให้ไปสืบค้น เรื่องเกี่ยวกับ ความรักอีกแล้วคนอยากจะหย่ากัน แต่ว่า หย่าไม่ได้ก็เลยต้องการฟ้องหย่านะ เลยไปสืบ ดูว่ามีอะไรสามารถฟ้องหย่าได้ จากคุณจากภรรยานะ ก็เลย สืบไปสืบมาให้น้องบินขึ้นไปดู เจอ เจอแบบคนแบบคนสวนอะคนสวนเขากำลังแบบ เขากำลังปีนต้นไม้อะ คุณภรรยาบ้านนั้นเขาก็แบบว่านั่งแบบว่าใส่ผ้าถุงอยู่อะก็แบบ อย่างนี้เล็กแน่นอนอะ คนสวนที่มันปีนบันไดอยู่ก็บอกว่าหันมา ผมไม่เล็กนะครับก็เลยแบบอย่างนั้นเลย นะถ่ายรูปมาชัดเจนเลย <laughs> ก็เลยฟ้องได้ ประมาณนี้นะตอนนี้ที่ผมเล่ามามันก็ไม่ค่อยมี เรื่องมีราวอะไรแบบหวือหวามากเลยแต่ผม enjoy มากเลยว่ามันสนุกมากเลยว่าเรื่องนี้ มันดูเพลินๆเลยนะ อัศวินที่ชื่อลีเวียใช่ไหม มี service ด้วยเรือนมี service อาบน้ำ มีแบบ เอาจริงไหมแค่มันอยู่ในเฟรมขึ้นมามันก็ service แล้วอะ ดูนมมันดิ <laughs> ทะลักอะไอ้เหี้ย อันนี้ผมคาดน่าจะให้ประมาณ9นะประมาณ9ถ้ามัน คือหัก1คะแนนเพราะ ก็เรื่องภาพนี่แหละ เรื่องภาพเรื่องแอนิเมชันอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ หวือหวาเวอร์วังอะไรมากแต่ผมสนุกไง มันสนุกจัดเลยอะ นับตามสเกลของแนวนี้นะแนวที่มัน ชีวิตประจำวันธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ย โอเค